สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ไปดูกันที่การประชุมสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะสมัยสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2556 ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะนายทวีปเหนือมณีมงคลประธานสภาเทศบาลเมืองราชบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองราชบุรีสมัยสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2556 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีข้าราชการของเทศบาลเมืองราชบุรีเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงและในโอกาสนี้นะคะนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายเจริญชัยนพชาติสถิตท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีได้เข้าร่วมการรับฟังการประชุมสภาเทศบาลเมืองราชบุรีในโอกาสนี้ด้วยค่ะซึ่งการประชุมสภาในครั้งนี้นะคะมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือการพิจารณาคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีจำนวน3คนเป็นกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีโดยนายไพบูลย์มนสวัสดิ์นายอุดมอังกุลกวินและนางสาวสุนทรีเลิศสุวรรณได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ
ข้อความ
ทางพูดนะครับ
ครับผม
ลงมา12บรรทัดนะครับ
ครับ ก็เพื่อให้การใช้ ขอให้เปลี่ยนคำว่าจากเป็นจาก ในบรรทัดเดียวกันนะครับการตั้งงบประมาณใน
เทศบาล
เมืองราชบุรีสมัยสามัญสมัยที่3ครั้งชุมไปเมื่อวันศุกร์ที่27 กันยายน
นางเหล่าบุญวิสิทธิ์นายกเทศมนตรี
กรมทางหลวงนะคะได้จัดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนในโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนครปฐมชะอำตอนหนึ่งค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้นะคะนายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนในโครงการสำรวจออกแบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายนครปฐมชะอำตอนที่ 1 ซึ่งกรมทางหลวงได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากโครงการได้รับทราบรายละเอียดขั้นตอนการดำเนินการและมีส่วนร่วมในการให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการโดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมกว่า100 คนค่ะ สำหรับทางหลวงพิเศษสายนครปฐมชะอำเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่ต่อเนื่องมาจากทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีแบ่งเป็นตอน 1 มีจุดเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 9 บริเวณบ้านโคกพระตำบลโคกพระเจดีย์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมและสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ 73 บริเวณถนนธนบุรีปากท่อตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีระยะทางรวม 63 กิโลเมตรซึ่งมีบริษัท MAA Consultant จำกัดรับผิดชอบในการสำรวจและออกแบบรายละเอียดดังกล่าวค่ะ มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะคะมอบทุนอุปถัมภ์ผู้ป่วยยากไร้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมประดิษฐ์พัฒน์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานในพิธีมอบทุนอุปถัมภ์ผู้ป่วยยากไร้ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงโดยเป็นทุนจากมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารและจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรีจำนวนทั้งสิ้น39ทุนทุนละ 5,000 บาทโดยการจัดกิจกรรมมอบทุนดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอีกทั้งอุปถัมภ์ผู้ป่วยยากไร้ซึ่งรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ทรงสร้างอาคารถวายในพระนามสมเด็จพระสังฆราชนอกจากนี้ยังเป็นการจัดตั้งกองทุนผู้ป่วยยากไร้ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงในปีต่อๆไปด้วยค่ะ ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วค่ะ มาดูกันที่คำแนะนำในการลงทะเบียนในการเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำด้วยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ค่ะผู้ลงทะเบียนนะคะให้ข้อมูลสถานะบุคคลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลและที่อยู่ของท่านให้ถูกต้องตามความเป็นจริงระบบจะทำการตรวจสอบยืนยันความถูกต้องและความมีชื่ออยู่จริงของสถานะบุคคลของท่านกับระบบทะเบียนราษฎร์กระทรวงมหาดไทยตามความเป็นจริงท่านสามารถเลือกจังหวัดที่จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่ท่านต้องการเข้าร่วมเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้นระบบจะทำการบันทึกการลงทะเบียนเป็นครั้งแรกไว้โดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้กรณีที่ท่านต้องการเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นมากกว่า1จังหวัดท่านสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ตามครั้งที่ท่านต้องการแต่จะสามารถเบิกค่ายานพาหนะเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่ายานพาหนะในการเดินทางเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นได้เฉพาะจังหวัดแรกจังหวัดเดียวเท่านั้นหากท่านไม่ได้เข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นในจังหวัดแรกที่ท่านได้ลงทะเบียนเท่ากับท่านสละสิทธิ์ในการเบิกจ่ายค่ายานพาหนะท่านจะไม่สามารถเรียกร้องค่ายานพาหนะในเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งอื่นๆได้นอกจากเวทีในจังหวัดแรกที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ท่านที่ใช้สิทธิ์เบิกค่ายานพาหนะเดินทางเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยในวันที่เข้าร่วมเวทีในจังหวัดแรกที่ลงทะเบียนเพื่อประกอบการใช้สิทธิ์เบิกค่ายานพาหนะไปแสดงตนลงชื่อเข้าร่วมงานก่อน 10 โมงหลังจากนั้นนะคะจะปิดรับลงทะเบียนเพื่อประมวลผลและเตรียมงานท่านจะสามารถเบิกค่ายานพาหนะได้เมื่อจบงานจัดเวทีจำนวนค่ายานพาหนะที่ท่านจะได้รับจะต้องเป็นไปตามระเบียบของราชการระบบจะทำการเปิดรับการลงทะเบียนล่วงหน้าจำนวน 9 วันและปิดรับลงทะเบียนล่วงหน้า 2 วันก่อนวันจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในจังหวัดเพื่อการยื่นสถานะบุคคลและการประมวลผลท่านควรไปถึงสถานที่จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อชมจุดความรู้ในการจัดการทรัพยากรน้ำและศึกษาข้อมูลต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพในความรู้ความเข้าใจในการให้ความคิดเห็นต่อโครงการท่านควรพิมพ์ใบตอบรับการลงทะเบียนหรือจดสาระสำคัญในใบตอบรับการลงทะเบียนเช่นลำดับการลงทะเบียนในเวทีที่เข้าร่วมเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการลงทะเบียนที่หน้างานร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่สามารถมอบหมายให้ผู้อื่นมารับแทนหรือรับค่ายานพาหนะได้สำหรับจังหวัดราชบุรีนะคะกำหนดจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2556 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงโดยเปิดรับสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมเวทีล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนและจะปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีนะคะจัดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลจะทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558 ณ ห้องประชุมสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์อาคารทวิตกลิ่นปทุมชั้น 3 โดยมีผู้แทนกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ราชบุรีกรรมการฝ่ายจัดการสหกรณ์ผู้แทนกลุ่มเกษตรกรกรรมการสหกรณ์กรรมการกลุ่มเกษตรกรและบุคคลของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า 90 คนค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ในการให้บริการและสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ